ผู้ติดใจในการบริโภคกาม ยินดีหมกมุ่นในกามทั้งหลาย ย่อมไม่รู้สึกซึ่งความถลำตัว เหมือนปลาถลันเข้าลอบ ที่เขาดักไว้ไม่รู้สึกตัวฉันนั้น สวัสดีสมาชิกช่องผิงซันบุ๊กทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาศึกษาหนังสือคัมภีร์ละกาม โดยศูนย์หนังสืออนุเคราะห์ชาวโลก หากท่านใดต้องการหนังสือเล่มนี้เพื่อศึกษาต่อเพิ่มเติม หรือพิมพ์แจกจ่ายเป็นธรรมทาน ท่านสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์หนังสืออนุเคราะห์ชาวโลกได้โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า แปด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สาม สอง สาม ห้า หก สี่ สี่ หรือแอด ไอ ดี ไลน์ไปที่ เจ เค Book คัมภีร์ละกาม โดยเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ พระเจ้ากวนอู หรือเง็กเซียนฮ่องเต้องค์ที่สิบแปด ผิดประเวณีเป็นความชั่วร้ายแห่งบาปทั้งปวง อันความดีทั้งหลาย กตัญญูเป็นความดีอันดับแรก ผู้กระทำการข่มขืนหญิงสาวเท่ากับฆ่าคนถึงสามชั่วคน หนึ่ง บรรพบุรุษจะรับความอับอายในนรก สอง บิดามารดาตลอดจนสามีจะไม่กล้าสู้หน้าคน สาม บุตรธิดาจะเสียกำลังใจจนถึงเสียอนาคตได้ ฉะนั้นคดีข่มขืนจึงนับได้ว่าเป็นคดีร้ายแรงกว่าคดีฆ่าคน ส่วนชายหญิงนอกใจไปมีชู้ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ชื่อเสียงถูกประจานไปทั่ว บิดาอาจตัดขาดจากความเป็นลูก สามีอาจถึงขั้นฟ้องหย่า บุตรธิดาอาจไม่นับถือ เป็นผู้บังเกิดเกล้าอีก บางครั้งอาจเกิดโศกนาฏกรรมถึงขั้นถูกฆ่าตายทั้งคู่ เมื่อศพถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน ชื่อเสียงวงตระกูลต้องแปดเปื้อนมลทินไปด้วย ผู้คนโจษจันกันให้ทั่วว่าลูกสาวบ้านนี้ทำไมพ่อแม่ไม่สั่งสอน ส่วนผู้ชายนั้นก็จะถูกโพธนาว่าสันดานชั่วช้าเหมือนสัตว์เดรัจฉาน เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ชู้สาวบางคู่คบคิดกันวางแผนใช้ยาฆ่าแมลงฆ่าสามีตน ในที่สุดก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมต้องรับโทษอาญาถึงขั้นถูกประหารชีวิต เมื่อวันนั้นมาถึงสภาพจิตใจแตกกระเจิง พ่อแม่บุตรธิดามาถึงแดนประหารก็มีแต่ร่ำไห้เสียใจ ประชาชนรุมกันสาปแช่ง ถึงตอนนั้นจะสำนึกผิดก็สายเสียแล้ว สังคมปัจจุบันมีคนจำนวนไม่น้อยที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ ทั้งที่มีการศึกษาหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี แต่กลับประพฤติตนเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน ดังเช่นกรณีแย่งน้องสะใภ้เอามาเป็นภรรยา หรือน้องข่มขืนพี่สะใภ้ หรืออาคิดลวนลามหลานสะใภ้ หรือหลานชายกับอาหญิงเล่นชู้กัน การกระทำเช่นนี้แสวงหาแต่ความสุขชั่วขณะ แต่ไม่เคยนึกถึงผลกรรมที่จะได้รับว่าชีวิตต้องพบจุดจบเช่นไรในบั้นปลาย บ้างก็ไม่มีบุตรสืบสกุล บ้างก็มีชีวิตที่ตกอับ บ้างก็ลูกเมียชดใช้กรรม บ้างลูกหลานประสบเคราะห์กรรม บ้างเป็นสัมภเวสีเร่ร่อน ไม่มีลูกหลานอุทิศส่วนบุญให้คนที่ผิดประเวณีมักจะขาดลูกหลานสืบสกุล เมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา ใครจะมาเลี้ยงดูเล่า พูดถึงตอนนี้จะไม่ให้เศร้าโศกได้อย่างไร ชาวไร่ชาวนาหาเช้ากินค่ำ บางคนเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องกามารมณ์ ก้มหน้าก้มตาทำแต่เรื่องลามก แอบเจาะรูดูผู้หญิงข้างบ้านอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่คิดที่จะบูชาพ่อแม่ ไม่สนใจนาไร่ ปล่อยให้รกร้าง ผลผลิตเสียหาย เหี่ยวเฉาและแห้งตาย บางก็เอาผืนนาป่าไร่ของบรรพชนไปจำนองฝากขาย เพื่อนำเงินที่ได้มาปรนเปรอความสุขในตัณหาราคะ บางก็เอาสินสอดทองมั่นของภรรยาไปโรงจำนำ ปล่อยให้ลูกเมียต้องอดอดอยากอยาก เมื่อเงินทองใช้หมดถึงคราวเคราะห์ติดโรคร้ายกลับมา กลายเป็นคนอนาถา นอนเกลือกกลั้วอยู่ตามถนน ช่างน่าสมเพชเสียเหลือเกิน ชีวิตตกต่ำ เพื่อนที่เคยคบหาต่างพากันเบียนหน้าหนี หวนรำลึกถึงความหลัง ชีวิตที่เคยรุ่งโรจน์ต้องตกอับถึงขนาดนี้ นึกๆแล้วเป็นเรื่องรันทดใจเป็นอย่างยิ่ง ชีวิตเหมือนช่างฝีมือดี จะต้องมีระเบียบแบบแผน ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดมา ชีวิตจริงก็เช่นกัน หากละเลยคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ ทำตัวเป็นหนุ่มเสเพ รักสนุก ล่อลวงหญิงสาว พล่าผลาญพรหมจรรย์ของผู้หญิง เป็นเหตุให้หญิงสาวนั้นผูกคอตายหรือกระโดดน้ำตาย วิญญาณจึงไปร้องทุกข์กับยมบาลด้วยความเจ็บแค้นสุมอก การลงโทษในขุมนรกเข้มงวดมาก ค้อนทองแดง เลื่อยเหล็ก ต้นงิ้ว ภูเขามีด วิญญาณบาปเห็นแล้วจิตกระเจิง ความชั่วที่เกิดขึ้นชั่ววูบต้องนำพาตัวเองไปรับโทษทัณฑ์ยังขุมต่างๆในโลกนี้จะมีสักกี่คนเล่าที่มีสติยั้งคิดได้พอตอนมีเงินก็ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายซื้อหญิงขายบริการมาปนเปื้อจนลืมวันลืมคืนทิ้งลูกทิ้งเมียให้อยู่บ้าน คนที่ไปทำงานอยู่ต่างแดนก็ขาดการติดต่อและส่งข่าวกลับมาบ้านปล่อยให้ลูกเมียต้องรอคอยด้วยความทุกข์กังวลไปเสพติดหมกมุ่นในกามารมณ์ร่างกายสู้พร้อมยากแก่การรักษาจะเสียใจน้ำตานองหน้าแค่ไหนก็อย่าหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนจะช่วยเหลือไม่มีใครที่จะมาเหลียวแลตายไปอย่างไร้คุณค่ากลายเป็นศพไม่มีญาติถูกฝังในป่าช้าวิญญาณเป็นสัมภเวสีที่ร่องลอยนี่คือผลแห่งกามราคะสุกงอมยากแก่การหลบหลีกได้ เราขอวิงวอนชาวโลกทั้งหลายจะเป็นนักศึกษาก็ดีชาวนาชาวไร่ก็ดีกรรมกรก็ดีนักธุรกิจก็ดี หากสามารถระงับกามารมณ์ไม่ประพฤติผิดประเวณีและหันมาศึกษาธรรมะจะเป็นครอบครัวที่มีคุณธรรมลูกหลานจะรุ่งโรจน์ชื่อเสียงเกียรติยศเกรียงไกร ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนมีอายุยืนยาวเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไปพ่อแม่ก็อายุยืนทั้งหมดนี้ต้นเหตุล้วนมาจากการละเว้นกามารมณ์รักษาศีลข้อสามให้บริสุทธิ์นั่นเอง นับแต่โบราณกาลมาคนที่ผิดประเวณีก็มีมากมายดังเช่นพระเจ้าเสียเกียผู้ขาดคุณธรรมหลงเสน่ห์พระนางม่วยลี่จนต้องสูญเสียประเทศชาติไป พระเจ้าเจ้าแห่งราชวงศ์เสียงหลงรักพระนางอ้านฐานจนประเทศชาติพังพินาศพระเจ้าจวงกงแห่งแคว้นฉีต้องมาตายเพราะไปหลงรักนางฉางเจียงซึ่งเป็นภรรยาของข้าราชบริพาร พระเจ้าหลิวกงแห่งแคว้นเฉินเป็นชู้กับมารดาของข้าราชบริพารจนถูกปลงพระชน เรื่องฉาวโฉ่เหล่านี้จะถูกโจษจันไปทั่วสารทิศประณามเรื่องในอดีตล้วนเป็นบทเรียนเพื่อเตือนสติชนรุ่นหลัง เมื่อสมัยที่เราร่วมสาบานเป็นพี่น้องกับท่านเล่าปี่ ในราชวงศ์ฮั่นเราได้แสดงถึงความจงรักภักดีและซื่อสัตย์มาตลอด ตอนที่เราถูกโจโฉจับไปแกล้งให้เราอยู่ร่วมในห้องเดียวกับพี่สะใภ้หมายจะให้เราผิดในกามแต่เราไม่หลงกลจุดตะเกียงอ่านคัมภีร์ชุนชิวตลอดคืนโจโฉทำอะไรเราไม่ได้ในที่สุดเมื่อรู้ที่อยู่ของท่านเล่าปี่แล้วเราก็ได้พาพี่สะใภ้ฝ่าด่านห้าด่านฆ่าขุนศึกที่เฝ้าด่านถึงหกนายจนพี่สะใภ้ได้พบกับท่านเล่าปี่ ท่านหลิวเว่ยเป็นนักปราชญ์ในเลี่ยกัว วันหนึ่งมีหญิงสาวมาหาและนั่งบนตัก โปรยเสน่ห์ยั่วยวนให้หลงไหล แต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย ท่านลู่จงเหลียนเป็นบัณฑิตในสมัยเจียนก๊ก มีอยู่คืนหนึ่งมีหญิงสาวมาขอหลบฝนในบ้าน เพราะหลังคาบ้านของเธอรั่ว ท่านปฏิเสธที่จะรับเธอเข้ามาแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจ เราขอวอนชายหนุ่มทั้งหลายจงถนอมรักษาตนเองให้ดี อย่าปล่อยอารมณ์ไปตามความอยาก จิตไม่หวั่นไหว เมื่อถูกหญิงยั่วยวนนอกจากอายุจะยืนยาวแล้ว คุณงามความดีนี้จะปกป้องถึงลูกหลานให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป หากคนเราไม่ลุ่มหลงกามารมณ์แล้วไซร้ ในหมู่ชนจะไม่ได้ยินเสียงร้องไห้ของหญิงม่าย จะไม่เห็นความโศกาอาดูรของพ่อม่าย ครอบครัวสุขเกษมเปรมปรี คลองคู่กันไปจนถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปจนถึงวันตาย ครูบาอาจารย์เป็นผู้รู้นิสัยใจคอของลูกศิษย์ตนเป็นอย่างดี ผู้เป็นบิดาย่อมเข้าใจนิสัยของลูกตนดีเช่นกัน เราเห็นผู้เป็นอาจารย์สอนหนังสืออย่างเดียว ไม่ได้เน้นวิชาทางศีลธรรม ไม่เอาใจใส่ลูก ศิษย์ที่เรียนเก่งกลับปล่อยให้เขาทะนงตัวบ่มเพาะนิสัยไม่ดี ผู้เป็นบิดาก็ไม่เข้มงวดกวดขัน ปล่อยให้ลูกของตนเองเที่ยวเตร่ คบคนพาล เมื่อเด็กย่างเข้าสู่วัยรุ่นมีความต้องการทางเพศขึ้นมา จนลืมไปว่าอะไรถูกอะไรผิด จึงประพฤติผิดในกามจนเสียอนาคต หวังว่าผู้เป็นครูบาอาจารย์จงสังวรให้ดี อีกทั้งเรายังเห็นผู้เป็นบิดาเอาใจลูกจนเกินไป เวลาที่ลูกไปร่ำเรียนวิชาความรู้ก็ชอบอวดอ้างความเก่งกาจของลูกตน อันที่จริงนิสัยของเด็กยังไม่ได้รับการขัดเกลา ก็รีบร้อนยกยอปอปั้นกันอย่างเลิศหรู เมื่อเป็นเช่นนี้เด็กจึงรีบกำเริบแข็งข้อ ออกนอกลู่เที่ยวเตร่ คบเพื่อนไม่ดี นิสัยอันธพาลคิดแต่จะหาโอกาสล่วงล้ำก้ำเกิน โดยไม่สนว่าลูกสาวนั้นคือใคร แม่ม่ายแม่ชี ทำตัวให้ตกต่ำชั่วช้า วันๆพูดแต่เรื่องนินทาลามก เข้าออกตามซ่องนางโลม พอแมวจะว่ากล่าวตักเตือน กลับดื้อดึงไม่ยอมเชื่อฟัง ได้แต่เพียงก้มหน้ายอมรับชะตากรรม ยอมอดทนกล้ำกลืนทั้งน้ำตา เรามาคิดว่าโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ไพศาล คนมีศีลมีธรรมก็มีไม่น้อย แต่เมื่อพูดถึงการละกาม คนส่วนใหญ่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องยากบ้างละ ยังมีกิเลสหนาบ้างละ ยังตัดใจไม่ได้บ้างละ ยังไม่มีปัญญาบ้างละ นับแต่โบราณวีรบุรุษทั้งหลายอยากต่อการหลุดพ้นจากอ้อมอกของหญิงงาม ขอจงละเว้นเสียโดยเร็ว เราเห็นเด็กกำพร้าที่บวชเรียนเป็นเณร หวังบำเพ็ญตนเองให้มีศีลบริสุทธิ์ บางองค์ออกธุดงค์ในป่าเขาเพื่อออกห่างจากกิเลส จิตแข็งแกร่งดุจศิลาเหล็กปิดอายตนะทั้งหกได้ มุ่งมั่นวิปัสสนาหวังนิพพานเป็นที่ตั้ง แต่บางองค์จิตไม่แน่วแน่ทนต่อการยั่วยุไม่ไหว ดื่มสุราทานเนื้อสัตว์ มั่วกามารมณ์ลุ่มหลงเสพสุข ทำให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มัวหมอง จนสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิโรธโกธา เมื่อตายจากโลกนี้ไปรับโทษทัณฑ์ในนรก เราเห็นประตูนรกแออัดด้วยคนประเภทนี้ นั่นเป็นคำสัตย์จริง จะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่ ช่วงระยะหลังวัฒนธรรมตะวันตกได้ย่างกรายเข้ามาทำลายประเพณีอันดีงาม หญิงชายเริ่มเปลี่ยนแปลงในทางไม่ดี แต่งเนื้อแต่งตัวกันอย่างแปลกหูแปลกตา ไม่รักนวลสงวนตัวเหมือนแต่ก่อน เสพยามั่วสุมในอบายมุข หมกมุ่นกามารมณ์จนตั้งครรภ์ ลูกออกมาไม่รู้ใครเป็นพ่อเด็ก ผู้หญิงบริสุทธิ์เสียพรหมจรรย์ก่อนวันแต่งงาน บางก็เปิดแหล่งค้ากามในสถานบันเทิงเริงรมย์ทั้งหลาย หาวิธีการดึงดูดใจคนให้ไปใช้บริการ นั่นเป็นธุรกิจที่ชั่วช้าที่สุด ทำให้คนดีๆที่มีอนาคตต้องเสียผู้เสียคน คนเราสามารถทำธุรกิจร้อยแปดพันอย่างที่บริสุทธิ์ได้ แต่ยกเว้นการค้าประเวณี ผู้ใดประกอบอาชีพค้าประเวณี เมื่อตายจากโลกนี้ไป จะต้องไปรับทุกข์ในนรกอเวจี ลูกหลานทำมาค้าขายไม่ขึ้น บางคนมีข้ออ้างเข้าข้างตนเองว่า หญิงขายบริการเหล่านั้น ยินดีพีกายแลกเงิน ไม่ได้ข่มขืนบังคับแต่อย่างใด แต่ในความเป็นจริงแล้ว จิตเดิมอันบริสุทธิ์ต้องด่างพร้อย ถึงแม้การกระทำใดๆจะปราศจากคนรู้เห็น แต่จิตส่วนลึกของตนเองรู้อยู่เต็มอก เมื่อความคิดลามกพอกตัวขึ้น จิตเหี้ยมโหดก็เริ่มฟักตัว จนในที่สุดบ้านแตกสาแหลกขาด เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติและปัจจุบันชาติก็เริ่มมาทวงหนี้กรรม การเวียนว่ายตายเกิดจึงไม่มีวันสิ้นสุด แต่หากในวันนี้รีบสำนึกผิดรักษาศีลข้อสามให้บริสุทธิ์ตั้งต้นใหม่เป็นคนดีมีคุณธรรมความผิดพลาดที่แล้วแล้วมาจะได้รับการยกเว้นหากยังเห็นผิดเป็นชอบคอยผัดวันประกันพรุ่งนับวันก็จะยิ่งจมดิ่งลงเมื่อความตายมาถึงชื่อเสียงเหม็นกระชอนถ้ามีลูกแล้วไม่ดีสู้ไม่มียังจะดีกว่าสันดอนขุดง่ายสันดานขุดยากสุราไม่ได้ทำให้คนเมาหากแต่คนไปดื่มจนเมากามารมณ์ไม่ได้ทำให้คนลุ่มหลงหากแต่คนไปแสวงหามาที่เรามาปรากฏตัวณสถานธรรมนี้ก็หวังให้พวกเจ้าสำนึกผิดตั้งต้นเป็นคนดีหากมีท่านใดเชื่อฟังคำชี้แนะของเราเราขอให้คำมั่นจะปกป้องและคุ้มครองด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ทำการสิ่งใดจะราบรื่นชีวิตร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนผ่องสกาวดังหยกที่ปราศจากมลทินถึงเวลาจากโลกนี้ไปยมบาลให้เกียรติต้อนรับ ลองดูคนที่เกิดมาพิการตาบอดหูหนวกไม่ใช่เพราะวิบากกรรมที่เคยกระทำไว้หรอกหรือ คนพิการแขนขาล้วนมีสาเหตุมาจากกรรมเก่าในอดีตชาติทั้งสิ้นบ้างถึงแม้จะมีร่างกายสมประกอบแต่ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ขัดสนจนยากขาดน้ำดื่มขาดอาหารไม่มีแม้กระทั่งอาภรณ์ห่มกายต้องอาศัยสถานที่รกร้างเป็นที่พักพิงจะรอให้เวลานั้นมาถึงแล้วจึงสำนึกมันสายไปเสียแล้ว เจ้าเกิดในอารยประเทศไม่ใช่พวกคนป่าคนดงเหตุใดจึงไม่รีบกลับตัวกลับใจเป็นคนที่มีจิตใจสะอาดคำพูดของเราดังอัญมณีอันล้ำค่าจะละเลยไม่ได้คำพูดเพียงไม่กี่คำเพื่อชี้แนะตักเตือนให้พวกเจ้าตื่นจากความลุ่มหลงหากมีใครเชื่อคำของเราเราจะเพิ่มผลบุญบารมีอายุยืนยาวให้ หากมีคนนำคำสอนของเราไปบอกกล่าวให้คนอื่นเข้าใจเราจะช่วยลดหนี้เวรกรรมให้เบาบาง ถ้าผู้ใดไม่คิดว่าเราพูดเพ้อเจ้อเราอยู่บนสวรรค์จะขอบใจเจ้าหากไม่คิดว่าคำพูดของเราเหลวไหลเราอยู่แดนเบื้องบนจะช่วยลบล้างมลทินให้แก่เจ้า หากคำแนะนำของเรามีข้อที่ขาดตกบกพร่องขอให้บัณฑิตช่วยชี้แนะ ขอให้ชาวโลกจุดธูปเช้าเย็น อ่านคัมภีร์ของเราที่บรรจงรจนาจากก้นบึ้งแห่งจิตใจ หากเจ้าเคารพบูชา มีหรือเราจะไม่รักเจ้าเสมือนหนึ่งเป็นลูกหลานของเรา ถ้าเจ้าคิดจะหลุดพ้นจากทะเลทุกข์ก็ควรรีบปิดอายตนะทั้งหก หากเจ้าคิดจะลบล้างหนี้สินเวรกรรมให้เบาบาง ก็ควรจะละเว้นจากการประพฤติผิดในกามเสียได้ และเร่งสร้างบุญกุศลความดี หากเจ้าไม่เชื่อคำเตือนของเรา เราก็ช่วยไม่ได้ เจ้าจะปีนป่ายภูเขามีดจะลงกระทะทองแดง ทะเลเพลิง กลืนเหล็กลาวา นั้นก็สุดแท้แต่เจ้า ถึงตอนนั้นจึงจะนึกถึงคัมภีร์ละกามของเรา เกรงว่าเจ้าจะออกจากประตูนรกไม่ทันเสียแล้ว หรือจะคิดถึงคำสอนของเราก็เกรงว่าไม่อาจขึ้นสวรรค์ไปได้ เจ้าอาจไม่พอใจที่เราไม่รีบตักเตือนเจ้า ปล่อยให้เจ้าต้องรับโทษทัณฑ์ในนรก จะออกก็ออกไม่ได้ จะหนีก็หนีไม่พ้น จะแก้ก็แก้ไม่ทัน จะสำนึกผิดก็สายเสียแล้ว รับโทษมหันต์ในนรก เมื่อพ้นโทษจากขุมนรกแล้ว ยังมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานให้เขาฆ่า เมื่อไรกว่าจะพ้นวิบากกรรมกลับมาเป็นมนุษย์อีก เมื่อพลาดโอกาสเป็นคนแล้วไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจที่จะได้สร้างความดีขึ้นสวรรค์ได้ บาปกรรมในอดีตถือเป็นบทเรียนยุติการกระทำชั่วใดๆจึงพูดได้ว่าได้รับน้ำทิพย์น้ำธรรมประพรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายล้วนมีเมตตาชี้แนะไม่ให้คนลุ่มหลงแต่น่าเสียดายคนที่ไม่เชื่อมากกว่าคนที่เชื่อ ผู้ที่ไม่เชื่อจะพบแต่ภัยพิบัติวาตภัยอุทกภัยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตำหนักพระจรัสแสงธรรมศาสตร์ส่อง อัฏฐาธรรมเหตุต้นผลกรรมทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้หลงผิดแก้ไขกลับตัวเสียใหม่ วันนี้เรากวนอูได้สนองบัญชาฟ้าอัฏฐาธรรมมากมาย หากใครมีจิตคิดดูแคลนและเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา เพศภัยจะตามมา หากใครกล่าวหาเป็นเรื่องไร้สาระจะโดนฟ้าลงทัณฑ์ คัมภีร์ละกามนี้ท่านแปดเซียนยังแส่สองสาธุการ หากไม่ดูเบานำคัมภีร์ละกามไปเผยแผ่ให้ชาวโลกช่วยกันรักษาศีลข้อสามบริสุทธิ์ เป้าหมายนี้เป็นความปรารถนาอันสูงสุดของเรา